ลาวมอบเขื่อนไฟฟ้าให้กับประเทศจีนเพื่อเป็นการชำระหนี้ สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องหมดสู่ผู้สู่คนที่ว่ากำลังเข้ามารับชมคลิปนี้ กะมื้อนี้เนาะ มีประเด็นหนึ่งที่ว่าน่าสนใจ ก็คือมีช่องช่องหนึ่งที่ว่าเพิ่นเฮ็ดคลิปว่าลาวจะมอบเขื่อน ไฟฟ้าให้กับประเทศจีนเพื่อเป็นการชำระหนี้ ซึ่งเนื้อในใจความมันสิเป็นแนวใดก็ลองไปเบิ่งนำกันเนาะ แล้วเฮาก็สิมาชี้แจงว่าแต่ละข้อแต่ละข้อหั้นมันเป็นไปเป็นมาแบบใดเนาะ
สวัสดีครับคลิปนี้ก็มีข่าวจากต่างประเทศนะครับเป็นข่าวเศรษฐกิจมาเล่าให้ฟังก็เป็นข่าวที่เกี่ยวกับจีนแล้วก็ประเทศลาวนะครับที่ มี การปล่อยเงินกู้ให้แก่ประเทศลาวมา ก่อสร้างโครงการขั้นพื้นฐาน ในประเทศลาวล่าสุดนะครับได้มีข่าวออกมาว่าทางการลาวได้มีการยินยอมให้จีนเข้าดำเนินการบริหารงานในเขื่อนผลิตกระแสไฟฟ้าเพื่อแลกกับหนี้ก้อนโตนะครับได้มีข่าวออกมาจากวงในนะครับได้มีการเปิดเผยว่าทางรัฐบาลลาวได้มีการเตรียมยกการควบคุมส่วนใหญ่ ในบริษัทผลิตไฟฟ้าให้จีนดำเนินงานหลังจากมีแนวโน้มว่ารัฐบาลมีการผิดนัดการชำระหนี้ต่อรัฐบาลจีน ครับทางสำนักข่าวรอยเตอร์ได้มีการนำเสนอรายงานโดยอ้างแหล่งข่าวเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะครับว่าบริษัทผลิตไฟฟ้า Electricity ดูลาวของรัฐบาลลาวที่ได้ลงนามร่วมกับบริษัท China Southern Power Grid ของจีนในการดำเนินงานผลิตกระแสไฟฟ้าจากการสร้างเขื่อนร่วมกันโดยรัฐบาลลาวจะยกอำนาจควบคุมส่วนใหญ่ให้จีน ด้านสถานทูตจีนในลาวได้ระบุถึงสัญญาดังกล่าวในเว็บไซต์สถานทูตว่าลาวมีหน้าที่ดำเนินการผลิตกระแสไฟฟ้าแต่ไม่ได้ระบุสัดส่วนการถือหุ้นเพียงแต่กล่าวว่าระหว่างที่ดำเนินการทางการลาวสามารถซื้อหุ้นคืนได้ ในขณะที่ทั้ง Electricity ดูลาวและ China Southern Power Grid รวมทั้งรัฐบาลทั้งสองประเทศยังไม่ชี้แจงในรายละเอียดการตกลงในครั้งนี้ ทั้งนี้สัญญาดังกล่าวได้เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่จีนถูกวิพากษ์วิจารณ์การใช้การทูตกับดักหนี้โดยปล่อยเงินกู้ดอกเบี้ยสูงตามโครงการเส้นทางสายไหมแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด หรือว่า Belt and Road ให้กับประเทศยากจนที่กำลังพัฒนานำมาก่อสร้างโครงสร้างพื้นฐานจนประเทศเหล่านี้ไม่สามารถชำระหนี้คืนได้และในที่สุดก็ถูกบีบให้โอนโครงสร้างขั้นพื้นฐานดังกล่าวเหล่านั้นเป็นของจีน ขณะที่จีนได้เป็นเจ้าหนี้รายใหญ่ที่สุดของลาวที่ผ่านมาลาวมีการลงทุนจำนวนมหาศาลในโครงการผลิตกระแสไฟฟ้าพลังน้ำซึ่งส่วนใหญ่ได้รับเงินกู้มาจากจีนโดยมีเป้าหมายเป็นแบตเตอรี่แห่งอาเซียนทว่าโครงการเหล่านี้รวมทั้งโครงการรถไฟความเร็วสูงกำลังก่อหนี้ก้อนโตให้กับรัฐบาลลาวเมื่อเดือนมิถุนาที่ผ่านมาธนาคารโลกมีการประมาณการว่าหนี้ของลาวจะพุ่งขึ้นจาก ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของปีก่อน เป็น หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ในปีนี้และเมื่อเดือนที่แล้วบริษัทจัดอันดับมูดี้ได้เตือนว่าลาวมีแนวโน้มจะผิดนัดการชำระหนี้ในอนาคตอันใกล้โดยขณะนี้บริษัทสัญชาติจีนที่เข้ามาดำเนินการในโครงการผลิตกระแสไฟฟ้าของลาวได้รับผลกระทบจากการชำระหนี้ล่าช้าของรัฐบาลลาวแล้วหลายบริษัท
โอเค ตัวนั้นก็เป็นเนื้อในของคลิปที่ว่าเพิ่นได้บอกว่า ลาวจะยกเขื่อนให้กับจีนเพื่อเป็นการชดใช้หนี้ สำหรับตัวนี้เนาะข้าพเจ้าก็ขอชี้แจงเนาะข้าพเจ้าก็บ่ได้เป็นคนที่ว่ามีความรู้มีหยังทางด้านนี้แต่ว่าสำหรับเรื่องนี้เนี่ยข้าพเจ้าว่ามันบ่แม่นความจริงเนาะเพราะว่า ก่อนที่ว่าจะมีการสร้างเขื่อนแต่ละเขื่อนหั้นน่ะมันจะมีการตกลงเซ็นสัญญากันเป็นลายลักษณ์อักษรอย่างคักแน่ ก่อนที่ว่าจะมีการสร้างเขื่อนหั้น แล้วก็ ในสนธิสัญญาของแต่ละฉบับแต่ละเขื่อนหั้นก็จะมีการระบุไว้อย่างชัดเจนแล้วในข่าวหั้นพัดว่า รัฐบาลลาวจะมอบเขื่อนให้กับจีน ซึ่งมันเป็นไปบ่ได้ เพราะว่าสัญญาก็ได้ตกลงกันไว้แล้วอย่างคักแน่ว่าการชดใช้หนี้แม่นจะหักเอา มูลค่าที่ว่าได้จากการขายกระแสไฟฟ้า ทั้งหมดหั้นแล้วก็แบ่งตามจำนวนหุ้นที่ถือตัวอย่างว่านายทุนถือหุ้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะแบ่งตาม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ว่ามีการถือหุ้นอยู่หั้น กับระยะเวลาที่ว่า มีการเซ็นสัญญาไว้หั้น ตัวอย่างว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในระยะสัญญายี่สิบห้าปี แล้วเขื่อนเขื่อนหนึ่งขายไฟฟ้าปีหนึ่งน่ะเจ้าคิดว่ามันสิได้เท่าใด มูลค่ามันมหาศาลจากการขายไฟฟ้านี่ นะ มูลค่าตัวนั้นแหละ คือ มูลค่าที่ว่าเป็นการใช้หนี้ไปในตัวเรื่องที่ว่าจีนจะยึดเขื่อนของลาวนี่ตัวนี้มันเป็นไปบ่ได้นะเพราะว่า คือที่ชี้แจงไปหั่นแหละเขื่อนแต่ละเขื่อนก็มีสนธิสัญญาเป็นลายลักษณ์อักษรอย่างคักแน่ก่อนที่ว่าจะตกลงกันก่อสร้างก่อนที่ว่าจะเซ็นสัญญากันก็ได้มีการตกลงกันอย่างคักแน่แล้วซึ่ง มันก็ ถือว่าข่าวตัวนี้ก็เป็นข่าวปลอมซั่นล่ะ ก็อยากฝากให้กับทุกคนเนาะ ให้เสพข่าวอย่างมีสติว่าข่าวใดเป็นข่าวจริงแล้วก็ข่าวใดเป็นข่าวเท็จเนาะ ก็บางทีน่ะข่าวพวกนี้น่ะมันอาจจะเป็นข่าวหรือว่าเป็นเหตุผลหนึ่งที่ว่าเฮ็ดให้คนลาวกับคนไทยมักผิดมักเถียงกันก็ญ้อนข่าวแบบนี้นี่แหละแบบข่าวที่ว่าอ่ะยังบ่ทันปรากฏว่ามันเป็นความจริงแท้ก็นำมาเสนอแล้วก็คนเสพข่าวก็นำไปเสพแล้วก็ไปเว้าต่อโดยที่ว่าบ่คำนึงว่าข่าวนั้นมันแม่นความจริงหรือว่าบ่แม่นความจริงเนาะก็อันนี้ก็ฝากไว้เนาะให้ทุกคนหั่นเสพข่าวอย่างมีสติแล้วก็พิจารณาไตร่ไตร่ตรองให้มันคักแน่ก่อนที่ว่าจะตัดสินใจเชื่อเรื่องใดเรื่องหนึ่งว่าเรื่องที่เฮาฟังมานั้นมันเป็นความจริงแท้หรือบ่ก็ให้พิจารณาให้ไตร่ตรองอย่างละเอียดก่อนที่ว่าจะตัดสินใจแม่นหยังเชื่อแม่นหยังกะเนาะ กะสำหรับคลิปนี้เนาะกะมีเพียงประเด็นที่ว่าอยากจะมาชี้แจงเรื่องที่ว่าลาวจะยกเขื่อนให้กับประเทศจีน เพื่อเป็นการใช้หนี้สำหรับตอนนี้ก็คือมันบ่แม่นความจริงเนาะกะคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงส่ำนี้เนาะก็พบกันใหม่โอกาสหน้าส่วนจะเป็นคลิปใดนั้นฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดปุ่มหัวสีไข่ที่สำคัญอย่าลืมตีมากระแลงเพื่อสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของพวกเราขอบใจทุกๆท่านที่ติดตามรับชมขอบใจ